สวัสดีครับผม พบพ้อบ่าวญ้ออีกแล้วพี่น้อง ไปไหลมองมาก็พอได้แจ๋วอยู่ครับนี่ จักสิบอยู่ครับ ปลายางคือเก่าพี่น้อง ตัวน้อยมื้อนี้ แพย่างคือเก่าแล้วครับ ได้แต่ลูกมื้อนี้ แม่มันบ่มา น้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ น้ำมากจักหน่อย น้ำแห้งมื้อเดียวพุ้นแหละครับนี่ เจอกัน <laughs> ปลายางน้อย ได้การอยู่เด้พี่น้องเด้นี่ มีปลาปากปนมาตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ แหม ปลาปากรุ่น 5 เซนเลย พอดีเลยครับนี่ ฮัดคอเลยครับนี่ เอามาก้อยเนาะ ได้การเลยพี่น้องนี่ ปลาปากก็ได้ ย่างคักๆ นี่ อันนี้ว่าแพย่างนี่ แหม สมชื่อปลายางอีหลีพี่น้องเอ้ย ยาง <laughs> สมชื่อปลายางอีหลีพี่น้องเอ้ย ยางขนาด เจ้าอื่นเอิ้นปลายางแถวนี้ ทางอื่นเอิ้นปลาแนวอื่นก็บ่จัก แต่ว่าทางนี้เอิ้นปลายาง มันยางหลายเนาะ นี่จากน้ำโขงครับนี่ สมมุติปลาเลี้ยงมันบ่แม่นปลายางเลยเด้พี่น้อง มันผสมพันธุ์แล้ว มันผสมปลาสวายนำบ่ครับ รังดำๆ นะครับ อยู่นำตลาดเห็นอยู่ครับนี่ อันนี้มันของแท้ครับอันนี้ ตัวรังดำๆ รังเขียวๆ หางยาวๆ เยอะๆ ตามตลาดขายปลาสวายนะครับ ปลายางผมว่า ยางสิก็คือปลาสวายว่ะ โอ้ย ปลาหนูครับนี่ โอ้ย แถวบ้านสลาย บ้านดอนติ้ว ดอนดู่ อันดอนดู่ บ้านอันนี้ขนาดเลยครับ ปลาออกน้ำสงครามพี่น้อง จะได้มื้อละ 10 โล 20 โลพุ้นเด้ครับนี่ ปลาหนูเนาะ ปลาจ้อน ปลาหนู ทางบ้านไทญ้อเอิ้นปลาจ้อน ปลาจ้อนนะครับนี่ เอ๊ะ สุดท้ายแล้วบัดนี้ก็คั่วแล้วครับนี่ คั่วแล้วก็คือเก่าแล้วครับ แพย่างไว้รวมๆ กันหลายมื้อก็จั่งได้ขายครับ โลหนึ่งพุ้นเด้ครับนี่ คำขายกันปลานี่น้อยส่ำนี้ก็ 50-60 ครับ ปลายาง ตัวใหญ่ก็ 80 100 ครับ บ่เกินหั้นครับ ตัวใหญ่อีหลีจั่งว่ากัน อันนั้นใหญ่อีหลีตัวละโล 2 โล 3 โลไป โอ้ 150 พุ้นแหละครับ แหม รายการพี่น้อง อย่าพอได้ พอได้ คักๆๆๆ เอาคลิปสั้นๆ พี่น้อง มื้อนี้ คลิปบ่ยาวเด้อครับเด้ เอามาปันพี่น้องเบิ่งว่าได้บ่ได้เนาะ แต่ละมื้อไปทุกมื้อนะครับ ช่วงนี้หนาวแล้วเด้ครับนี่ นครพนม ริมน้ำโขงนี่ โอ้ย หมอกเต็มเลยครับซุมื้อนี้ เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ยอดลงนำสังกะสี นึกว่าฝนเนาะ เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งถ่ายบรรยากาศน้ำโขงมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอากล้องไปครับ มื้อเช้านี้ก็ได้ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม